สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆและเพื่อนๆทั้งหลายนะครับ วันนี้มารีวิว โอ้ย เป็น Honda เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อ่า เป็นรถ เป็นรถในใจนานแล้วล่ะครับ เดี๋ยวนะครับ มันใช่ มันใช่ เจ เอ็กซ์ หรือมันใช่ อ่า เจ เอ็กซ์ ครับ เป็น เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี นะครับ เอกสาร เอกสารรถมีแต่เล่มอย่างเดียวนะครับ เลขคอเลขเครื่องตรงนะครับ รถเครื่องดีนะครับ เพิ่ง เพิ่งได้มาก็เลยเอามารีวิวให้พี่น้องได้ชมเลยนะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมนะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ นะครับ สำหรับ สำหรับสายคลาสสิก <coughs> นะครับ สายคลาสสิกแล้วก็เผื่อว่ามันจะมี มีความสำคัญหรือว่ามีคุณค่าทางจิตใจสำหรับใครบางคนนะครับ ใครชอบก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เป็นรถตัวผู้นะครับ รถผู้ชาย Honda เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี นะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ แกนกระทุ้งนะครับ ยุค เก้าสิบ ก็ ก็จะรู้ดีนะครับ สภาพตามนี้เลยนะครับ เครื่องติดขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ มีเล่มนะครับ ใครหาเดิมๆไว้ใช้งาน ก็ติดต่อสอบถามพูดคุยได้นะครับ รวมๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับ เป็นรถเมืองอุบลราชธานีนะครับ รถมือเดียวเจ้าของเดียวเลยนะครับ ล้อหน้าขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยาง แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ เบรกหน้าใช้งานได้ปกตินะครับ คาบูนะครับ ไม่เชื่อมนะครับ ท่อก็ประมาณนี้นะครับ ล้อหลังก็ เก้าสิบ เช่นกันนะครับ เก้าสิบทับเก้าสิบ นะครับ ยางเบอร์เดียวกันนะครับ ทั้งสองล้อนะครับ อาร์ม อาร์มกลมนะครับ ตัวทนเลยนะครับ ยางเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ไม่เชื่อมนะครับ เขาเชื่อมตั้งแต่ตัวนี้นะครับ ตัว ตัวข้างในไม่ได้เชื่อมนะครับ เครื่องก็สวยใสอยู่นะครับ รีเลย์ไฟเลี้ยวก็มีก๊อกน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์กุญแจก็อยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ตากลมรถตาโลนะครับพี่น้อง ใครสายคลาสสิกสายปั้นสายแปลงสายแต่งนะครับ ก็ ประมาณนี้ นะครับ ใครที่ซื้อความนุ่มขึ้นมากกับมาเด้อครับพี่น้อง รถ Honda เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี คันนี้เป็นรถปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับเอกสารมีเล่มส้มนะครับ ราคา เก้าพันห้าร้อย นะครับท่านใดรับได้ท่านใดสนใจ จะไป ต่อก็ ติดต่อสอบถามพูดคุยได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เปิดกุญแจนะครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆใช้งานยาวๆกันเลยนะครับ สำหรับสายคลาสสิก เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามพูดคุยได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวประหยัดนะครับเป็นแกนกระทุ้งนะครับ กุญแจ กุญแจจะอยู่ตรงนี้นะครับกุญแจนะครับ เปิดกุญแจ นะครับ เป็น เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี ปีสามสี่นะครับพี่น้อง เอกสารมีเล่มส้มนะครับ เป็นรถปีสามสี่นะครับ เลขคอเลขเครื่องตรงนะครับ ไม่ไม่เชื่อมนะครับสามจุดไม่เชื่อมนะครับ สภาพก็ตามนี้นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามพูดคุยได้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวดับเครื่องก่อนเนาะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามพูดคุยได้นะครับ เจ เอ็กซ์ ปีสามสี่ คันนี้ อ่า เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี ต้องใช้คำว่า Honda เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี ปีสามสี่ คันนี้ราคา เก้าพันห้าร้อย นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามพูดคุยได้นะครับ เป็น เป็นรถดังครั้งอดีตนะครับ ราคา เก้าพันเก้าร้อย นะครับ สภาพตามรูปนะครับ อาร์มกลมเบรก หน้าดิสเบรกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสายแต่งสายแปลง ใครมีคุณค่าทางจิตใจ ใครมีความแขนส่วนตัวก็ ติดต่อสอบถามมานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ ใกล้ไกลส่งได้ทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาชมคันต่อไปนะครับ คันนี้ <laughs> คันนี้ขายแล้วนะครับกำลังจะจัดส่งพี่น้องทางหนองคายนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทางหนองคายนะครับ ที่อุดหนุนทางช่องแล้วก็ ทางร้านนะครับ แก้ไขให้แล้วนะครับ ไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกติ นะครับผมอ่าเดี๋ยวเช็คอีกทีนะครับ ไปหนองคายนะครับ กำลังรอรถมารับนะครับ ไฟต่ำไฟสูงใช้งานได้ปกตินะครับ อืมต่ำสูงปกตินะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ไฟท้ายก็ใช้งานได้ปกติ ครับ ขอบคุณมากนะครับเฮีย โอนค่าส่งมาเรียบร้อยนะครับรอจัดส่งอย่างเดียวนะครับ ไปหนองคายขอบคุณมากนะครับ <laughs> คันต่อมาครับผม คันนี้ก็คลาสสิกน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับเครื่องดีเอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีหกเก้านะครับ ใช้งานยาวๆเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ บ่ได้ล้างในพี่น้องเอามาขี่ใส่งานส่งลูกส่งเต่าไปโรงเรียนครับ ล้างครับใสใสเจ๋วเลยนะครับ นี่แต่ขี้ฝุ่นขี้ดินนะครับ เครื่องไม่เคยแกะเคยงัดเคยไงนะครับเครื่องเดิมๆเลยนะครับ รถใส่งานน้อยๆครับเขาจะได้ พันหกสิบสี่กิโล นะครับ บ่ได้คัดได้สีนะครับ รีวิวให้เบิ่งตามสภาพเลยนะครับ รถที่ใช้งานทุกมือนะครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะครับ ครับผม ระบบต่างๆใช้งานได้ครบนะครับเข็มไม้ไฟเลี้ยวไฟเบรกแต่นะครับ เข็มไม้ไฟเลี้ยวไฟเบรกแต่ใช้งานได้ครบนะครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆนะครับ บ่ดืนบ่หอนบ่ควันนะครับ ครับผม เปิดไฟเปิดเปิดทางไหนวะอ่านะครับเปิดไฟนะครับไฟต่ำไฟสูงนะครับไฟต่ำไฟสูงครับปิดไฟนะครับ ระบบต่างๆก็ ใส่งานได้ครบนะครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ รถ คลาสสิกน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีคันนี้ ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับรถใหม่เพิ่งวิ่งได้ หนึ่งพันหกสิบสี่ กิโลนะครับ รถเดิมๆนะครับรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามพูดคุยได้นะครับเครื่องเงียบๆนิ่มๆนะครับเหมือนเหมือน เหมือนยังไม่ติดเครื่องเลยนะครับ รถใช้งานมือเดียวเลยนะครับ ดับเครื่องแล้วนะครับ ใครหาใช้งานยาวๆก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมคันต่อไป นะครับ มาอัปเดตให้พี่น้อง <laughs> นะครับ คันสุดท้ายพี่น้องเวฟนะครับ เป็นเวฟร้อยนะครับเป็นเวฟร้อย อ่าท้ายม่นตัวทนตัวประหยัดนะครับเป็นรถรีวิวตามสภาพขายตามสภาพนะครับ เอกสารมีเหลี่ยมเขียว มีป้ายทะเบียน กะมีสำเนาบัตรประชาชนเมื่ออายุ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับขายตามสภาพขายตามรูปนะครับรถเครื่องดีนะครับ เบาะล็อกได้นะครับ เลขตรง นะครับ สามจุดบ่เสื่อมบ่ลื่นบ่หอนบ่ควันนะครับเครื่องเดิมกองเดิมค่าบูเดิมนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ บ่เยิ่มบ่ซึมนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ อย่าเปิดบ่ให้เบิ่งครับ อย่าเปิด นะครับ ก็ตามนี้นะครับ สภาพตามนี้เลยนะครับพี่น้อง สัญลักษณ์นะครับ บ่เสื่อมนะครับ โอ้ ลืมเปิดกุญแจ ไฟต่ำไฟสูงก็ใส่ได้นะครับ ไฟมันตั้งไว้ต่ำวะ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง รถกะน้ำมันเมิดพอดีนะครับพี่น้องเอาเป็นว่าตามนี้นะครับเรียบร้อยคันนี้ราคาเก้าพันห้านะครับพี่น้องมาคันใดสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมานะครับรถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารม นะครับสำหรับวันนี้ก็จะขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ มือไม่วันหนา ยังจะหวนกลับมาคือเก่านะครับก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่อุดหนุนทางช่องนะครับและทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็สำบายดีสำบายดี อยู่ดีมีแฮง สุขุทุกคนครับผม